สวัสดีทุกคนที่หลงเข้ามาดูคลิปนี้ตะกี้ค่ากันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ในคลิปนี้เนี่ยเราก็กลับไปอยู่กันใน Full Guide Mona ไสยเวทนะครับซึ่งบอกได้เลยว่าตัวของ Mona เนี่ยเป็นหนึ่งในตัวละครที่ถูก buff มาเยอะมากๆตัวหนึ่งนะครับผมนะทำให้ตัวของ Mona เนี่ยนอกจากจะสามารถเอามายืนเป็น on-field ได้ดีขึ้นมากแล้วเนี่ยยังสามารถ off-field ได้ดีขึ้นด้วยนะครับซึ่งตัวของ Mona ที่ถูกปรับใหม่มาเนี่ยจะทำอะไรได้บ้างจัดทีมยังไงใส่อาวุธอะไรใส่ artifact แบบไหนในคลิปนี้มีคำตอบทั้งหมดครับแต่ก่อนจะไปดูคลิปกันอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันสักนิดหนึ่งนะครับผมนะคลิปนี้ใช้เวลาในการทำค่อนข้างจะนานเลยเนื่องจากว่าผมเนี่ยต้องทำชีตคำนวณ damage อะไรพวกนี้ด้วยซึ่งผมเนี่ยก็ทิ้งชีตเอาไว้ฟรีๆไว้ใน Discord นะครับผมนะดังนั้นเพื่อเป็นกำลังใจเนี่ยฝากกดไลค์กด Subscribe กันสักนิดหนึ่งครับนิดหนึ่งจริงๆและถ้าพร้อมกันแล้วไปดูกันเลยดีกว่าครับผมกับ Full Guide Mona ไสยเวทครับ
Richman Shop ร้านเติมเกม ถูกไวผ่อนได้มีเงินคืน เติมได้ตลอด 24 ชั่วโมง เติม Genshin Impact บนเว็บไซต์มีสิทธิ์ลุ้นรับแพ็คฟรี 1 แถม 1 และที่สำคัญยังได้ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลด มาพร้อมกับบริการผ่อนนานสูงสุดถึง 10 เดือน เติมเกมชั้นนำได้ทุกเกม จ่ายได้หลายช่องทาง แถมเติมได้ทั้งในเว็บไซต์แล้วก็ไลน์ด้วย เติมเกมราคาถูกวันนี้ได้เลยที่ Richman Shop เท่านั้นนะ
โอเค ก่อนอื่นเนี่ยเราอาจจะต้อง พูดถึงตัวของ Mona กันสักนิดหนึ่งดีกว่านะครับ Mona เนี่ยเป็นตัวละครที่เป็น 2 ตำแหน่งและเมื่อก่อนเนี่ยจะเป็นตัวละครที่เน้นไปทางด้านของ support นะครับ แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยเราสามารถเล่นได้ 2 แบบคือ เราเล่นเป็น on field driver หรือว่าเราจะเล่นเป็นในส่วนของ support ก็ได้นะครับ ซึ่ง on field driver หรือว่าสายที่หลายๆคนเรียกกันว่า Mona main DPS เนี่ยมันจะเล่นแตกต่างจาก support ระดับหนึ่งนะครับและความสามารถที่ปรับมาใหม่เนี่ยก็ค่อนข้างทำให้ Mona ทั้ง 2 สายเนี่ยเก่งขึ้นนะครับผม ถามว่าถูกปรับอะไรมาบ้างนะครับ เราต้องมาดูตรงนี้ คุณต้องทำ quest ของ Mona ก่อนนะ ที่เป็น quest มนตรานะครับ ซึ่ง การที่พรสวรรค์ตรงนี้เนี่ยจะทำงานนะครับ มันจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อคุณเนี่ยใส่ตัวละครที่มี tag มนตราอย่างน้อย 2 ตัวในทีมนะครับผมคุณถึงจะได้ buff เหล่านี้ ซึ่ง มนตราเราสามารถมากดดูตัวกองเดี๋ยวผมขยับตัวเองให้อ่ะนี่ มนตราเราสามารถมาดูตรงนี้ได้นะครับผมเราก็จะรู้ว่ามีกี่ตัวนะครับซึ่งจริงๆมีดูรินอีกตัวแต่ผมไม่มีดูรินนะนอกนั้นมีหมดนะครับตรงนี้ยังไม่ได้เซียงหลิงนะครับไอ้2ตัวนี้นี่ไม่ใช่มนตรานะมันแค่ติดมาด้วยเพราะผมใส่ในทีมเฉยๆนะครับแล้วมัน buff อะไรมาบ้างนะครับเรามาดูกันที่ passive อันแรกเลย ก็คือในระหว่างที่ Mona โจมตีปกติและชาร์จโจมตีเนี่ยครับมันจะมีการได้รับ buff ที่ชื่อว่า Astral Glow of Mercury โดยไอ้ buff แต่ละ stack เนี่ยจะทำให้ปฏิกิริยาระเหยแรงขึ้น 5% ครับดังนั้น Mona ที่เป็นสายยืนตีปกติเนี่ยก็จะทำ damage พวกระเหยอะไรพวกนี้ได้แรงขึ้นนั่นเอง ซึ่งในที่นี้เนี่ยมันไม่จำเป็นที่จะต้องเป็น Mona นะ คือทุกคนในทีมสามารถแรงขึ้นได้หมดเลยนะครับที่เป็น damage ระเหยเช่นเซียงหลิงดูรินอะไรพวกนี้เอามาเล่นกับ Mona เนี่ยก็จะแรงขึ้นนะครับอันนี้คือในส่วนของ passive ที่ถูกปรับขึ้นมา ซึ่งเป็น 5% 3 stack เลยก็คือ 15% นั่นเอง หรือว่าง่ายๆ Mona C0 ใน patch นี้เก่งเท่า Mona C1 patch ที่แล้วครับอ๋อผมลืมอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวของ passive เนี้ยจะเพิ่มระยะเวลาของ Omen ด้วยนะครับผม ก็คือถ้าเกิดว่าคุณเอา Mona มาตีปกติชาร์จโจมตีพวกเนี้ย Omen จะนานขึ้นสูงสุด8วินาทีนะครับและกลายเป็นว่าพอมันรวมกับ base ของ Omen ตัวเองเนี่ยระยะเวลาของ Omen ของ Mona เนี่ยคือ 13 วินาทีเลยอ่ะคนที่ไม่รู้จักตัวของ skill Mona เลยอาจจะงงนะครับ Omen คืออะไรครับพี่ Omen เนี่ยคือ buff ความเสียหายครับที่คุณเนี่ยจะได้รับโบนัสความเสียหายให้กับตัวละครในทีม ถ้าเกิดว่าตัวละครในทีมของคุณเนี่ยโจมตีถูกศัตรูที่ติดสถานะ Omen ครับว่าง่ายๆคือมันแปะ debuff ใส่มอนทำให้เราตีแรงขึ้น ว่าอย่างนั้นก็ได้นะครับ ซึ่ง 60%ถือว่าสูงในระดับต้นๆของเกมแล้วนะครับ แล้วเมื่อก่อนเนี่ยมัน buff ได้แค่ 5 วิ ซึ่งก็เลยดูไม่ค่อยเก่ง เพราะว่าแบบฟรีนาเนี่ยมัน buff นานกว่าเนาะ แม้ว่าอาจจะ buff ได้ไม่ได้ต่างกันมากนะครับ คือฟรีนาเนี่ยมัน buff ได้ 75%แต่ว่า Mona มัน buff ได้ 60%นะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยพอ Mona มันถูกปรับใหม่มาเนี่ยมันเล่นระเหยได้ดีกว่าตัวของฟรีนะเยอะนะครับ เนื่องจากว่ามันถูก buff ความเสียหายของระเหยมา แล้วก็ buff ระยะเวลา Omen เป็น 13 วิด้วยนะครับ มันเลยดีมากๆ ทีนี้ในส่วนของกลุ่มดาวที่ถูกปรับมาเนี่ยครับ มากันที่กลุ่มดาวแรกเนาะจริงๆมันก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับไอ้ที่มันเพิ่มขึ้นมาเลยก็คือข้างล่างนี้ เมื่อก่อนเนี่ยจะเป็นพวกแบบปฏิกิริยาที่ทำเกี่ยวข้องกับน้ำเนี่ยแรงขึ้น 15%เฉยๆนะครับยกเว้นแช่แข็งที่จะทำให้ ระยะเวลาการแช่แข็งเนี่ยนานขึ้น ไม่ได้ทำให้มันแรงขึ้นนะแต่ความสามารถที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยก็คือถ้าเกิดว่าตัวละครในทีมของคุณเนี่ยมันทำ damage จาก off field หรือว่าทำ damage นอกสนามนะครับก็คือว่าง่ายๆให้ Mona เป็นคนยืนสนาม หรือใครก็ไม่รู้มายืนสนามนะครับและตัวละครที่ทำ damage นอกสนามเนี่ยมันจะแรงขึ้นอีกนะครับแต่ปกติเนี่ยมันคือ 15%ใช่ไหมมันจะกลายเป็น 160% ของ 15%หรือว่าง่ายๆนะครับผมแบบเข้าใจง่ายเลยก็คือไอ้พวกเนี้ยจะแรงขึ้นเป็น 21%นั่นเอง ดังนั้นเวลาที่คุณเล่นระเหยเนี่ยเมื่อรวมกับ passive ของตัวเองแล้วเนี่ยครับมันก็จะกลายเป็น 36% นะครับในส่วนของระเหย แต่ว่าปฏิกิริยาอื่นก็จะแค่ 21% นั่นเอง ถ้าเกิดว่าคุณใส่ 2 มนตรานะหรือว่า2ไสยเวทนะครับใครจะเรียกอะไรก็แล้วแต่นะอ่ะ C2 ก็ถูกอัปเกรดมาเหมือนกันนะครับที่ทำให้เก่งขึ้นเลยก็คือปกติเนี่ยมันไม่มีอะไรเลยนะครับแค่มีโอกาสปล่อยการชาร์จโจมตีอัตโนมัติ 20% ออกมานั่นเองในระหว่างที่คุณโจมตีปกติเนาะ ก็คือคุณตี 5 ครั้งมีโอกาสปล่อยชาร์จตี 1 ครั้งนั่นแหละว่าง่ายๆทีนี้เนี่ยความสามารถที่ถูกปรับใหม่มาก็คือ ระหว่างที่คุณ ulti นะครับแล้วคุณเอา Mona ตีปกติ มันจะปล่อยการชาร์จโจมตีอัตโนมัติออกไปเลยนะครับแล้วก็มีไอ้20%นี้ออกไปด้วย จากนั้นเนี่ยการชาร์จโจมตีของ Mona ที่เป็นอัตโนมัติตรงนั้นเนี่ยครับหรือจะเป็นชาร์จโจมตีดิบของเราก็แล้วแต่นะขอแค่มันเกิดการชาร์จโจมตีนะครับถ้ามันเกิดขึ้นคุณจะได้ชำนาญธาตุไปเลย 80 หน่วยทั้งทีมนะครับดังนั้น Mona เก่งขึ้นมากนะครับแค่ C2 นี่ 80 หน่วยจริงๆ มันไม่ธรรมดานะครับบางคนจะบอกอุ้ยชำนาญธาตุ80 หน่วยเหรอพี่มัน buff ทั้งทีมนะครับผมอย่าลืม และยังมีเรื่องโบนัส damage นู่นนี่นั่นอีก ไม่ใช่เล่นๆนะครับ ตัวนี้ตึงขึ้นเยอะ มาดูกันที่ C4 ที่ถูกปรับมาเหมือนกันนะครับ ปกติเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยก็คือสภาวะ Omen ตรงเนี้ยเราจะได้อัตราคีเพิ่ม 15%นะครับทั้งทีม แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราจะได้ความแรงคีเพิ่มมาด้วยนะครับอีก 15%นะครับก็จะทำให้เราแรงขึ้น ซึ่งบอกเลยเลยว่าถ้าเกิดว่าคุณมี C4 เนี่ย Mona ถือเป็นหนึ่งในตัวละครที่เล่นกับฟลินได้ดีพอสมควรนะครับ เพราะว่าคุณได้อะไรบ้างอ่ะคุณได้อัตราคีคุณได้ความแรงคีคุณได้ชำนาญธาตุคุณได้โบนัสความเสียหายชาร์จจันทรานะครับไม่แย่เลย แต่ว่าฟินก็ต้องใส่2น็อตคายนะไม่งั้นโดดไม่ได้นะครับ อ่ะแล้วก็สิ่งสุดท้ายที่ถูกปรับมาคือในส่วนของ C6 นะครับไอ C6 เนี่ยไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษมากหรอกมันความสามารถคล้ายๆเดิมเลยนะครับแค่ทำให้ตอนที่ Mona เอามายืนตีเนี่ยมันตีแรงขึ้นเฉยๆซึ่งแบบปกติ C6 ก็คือทำให้การชาร์จโจมตีของเราแรงขึ้นเฉยๆนะครับแต่ว่าอันนี้การชาร์จโจมตีของเราจะแรงขึ้นไปอีกถ้าเกิดเราอยู่ภายใต้สถานะ Omen นะครับซึ่งเพิ่มเป็น 200% ของความเสียหายเดิมเลยก็คือมันจะเปลี่ยนจากตัวคูณ 180 เป็น 360 นั่นเองนะครับซึ่งถือว่าค่อนข้างแรงคุณสามารถเอา Mona C6 ไปยืน on field ทำ damage ได้แต่บอกไว้ก่อนว่ามันไม่แรงเท่านิเวเลตนะครับพอเรารู้ความสามารถของ Mona กันแล้วนะครับผมหลายๆคนก็อาจจะถามว่าเฮ้ยแล้ววิธีการเล่นเนี่ยมันต่างยังไงกับของเดิมนะครับบอกตามตรงว่าถ้าเกิดว่าคุณเล่นเป็น Mona on field แบบทีมนี้นะครับผมซึ่งก็คือทีมฟิชเบเนตเซียงหลิงแล้วก็ Mona เนี่ยตัวของ Mona เนี่ยจะต้องเป็นตัวละครที่เอามายืนตีปกติสลับ dash นะครับคุณจะตี2ที dash ก็ได้ตี3ที dash ก็ได้เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณมี C2 หรือ C อะไรแบบนี้มันจะปล่อยการชาร์จโจมตีออกมาเองนะครับถ้าเกิดว่าเป็น C0 เนี่ยคุณไม่จำเป็นต้องชาร์จโจมตีก็ได้เพราะว่าคุณไม่ได้ buff อะไรจากการชาร์จโจมตีเลยนะครับส่วน setup ในทีมก็ปกติครับไม่มีอะไรเลยอันนั้นคือวิธีเล่น Mona ในส่วนของ on field ครับแต่ว่าในส่วนของ support เนี่ยมันเปลี่ยนไประดับหนึ่งครับปกติแล้วเนี่ย Mona ในสาย support ครับมันมักจะเป็นตัวละครที่เอามาแค่กด E ulti แล้วเปลี่ยนตัวเลยนะครับแค่นั้นเลยแต่เอาจริงๆปัจจุบันก็ยังมีทีมบางทีมที่ทำแบบนั้นอยู่นะครับเช่นทีมโมลานีเรากดแค่ ulti แล้วเปลี่ยนตัวไปเลยนะแม้ว่าจะเป็น Mona แบบใหม่นะเราไม่ควรตีปกตินะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเกรดน้ำนำนั่นเองแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นทีมอื่นๆที่แบบว่าเราไม่ได้สนว่าเกรดน้ำจะนำไหมเช่นแบบทีมที่มันต้องใช้ปฏิกิริยาเกี่ยวกับน้ำอยู่แล้วเนี่ยวิธีเล่นของ Mona จะเปลี่ยนไปครับวิธีเล่นของ Mona support แบบใหม่เนี่ยครับผมนะเวลาที่เราไม่มีตัวของท่าไม้ตายเนี่ยเราจะออกมาแล้วกด skill ธาตุ1ทีแล้วก็ตี3ทีนะครับจริงๆเราจะตีก่อนกด skill ธาตุก็ได้หรือจะกด skill ธาตุก่อนตีก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดคุณต้องการการแปะน้ำเนี่ยก็แนะนำว่าตี3ทีก่อนแล้วค่อยกด skill ธาตุนะครับเพื่อให้ stack ของ passive Mona เนี่ยมันเต็มซึ่งคุณสามารถสังเกตได้ตรงข้างล่างจอเลยที่ผมซูมไว้ให้มันจะมีรูปลักษณะ เป็น buff พิเศษอยู่นะครับถ้าเกิดว่าตรงนั้นเนี่ยมันครบ3 stack คุณสามารถเปลี่ยนตัวได้เลยแต่ถ้าเกิดว่าคุณมี ulti ปุ๊บสิ่งที่คุณต้องทำเนี่ยคุณจะต้องกด ulti ก่อนละครับแล้วค่อยตามด้วยพวก skill ธาตุแล้วก็ตีปกตินั่นเองซึ่งถ้าเกิดว่าคุณตีปกติหรือ skill ธาตุอะไรเงี้ยจนครบ3 stack ก็เปลี่ยนตัวออกมาเป็น main DPS แล้วเอามายืนฟันครับตามที่คุณเห็นในคลิปนั่นแหละซึ่งมันอาจจะดูเบาสักนิดนึงนะครับที่คุณเห็นอันนี้เป็นเพราะว่าในทีมเนี่ยใส่ artifact มั่วกันอยู่นะครับเพราะว่าผมขโมย flag เจเล็กไปให้ตัวอื่นแล้วแล้วก็เย่หลานเองก็เหมือนกันนะครับน่าจะไปอยู่ที่ตัวอื่นๆอีกมากมาย มันก็เลยดู damage เบาแปลกๆนะครับต่อมานะครับจะเป็นในส่วนของทุกอย่างเลยผมใช้คำว่าทุกอย่างเลยแล้วกันไม่ว่าจะเป็น stat ที่แนะนำการจัดทีมอาวุธ artifact การอัพพรสวรรค์อะไรยังไงอยู่ในหน้านี้หมดนะครับผมซึ่งมันอยู่ในชีตของผมใครอยากจะดูแบบละเอียดละเอียดเผื่อว่าในคลิปมันเห็นไม่เต็มนะก็เข้าดิสไปดูกันได้นะครับผมมีลิงก์ Discord อยู่ใน description นะผมว่าลิงก์ชีตไปไว้ในนั้นแหละทุกชีตเลยนะครับในส่วนของ stat ที่แนะนำก่อนนะครับผมนะตัวของ Mona ถ้าเกิดว่าคุณเล่นเป็นสาย support เนี่ยเราจะเน้นที่ฟื้นฟูให้มันทันเพราะว่า Mona ต้องอยู่นอกสนามนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณเล่นเป็น on field driver เนี่ยเราสามารถไปปั้น cri เพิ่มได้นะครับโดยการลดฟื้นฟูลงมาเพราะว่าเราเอามายืนสนามไงมันเลยได้รับอนุธาตุเต็มๆนะครับ ส่วน stat ก็จะประมาณนี้นะครับ ผมใช้ ATK เยอะหน่อยนะครับ1,800ใช้ชำนาญธาตุเกิน 100 ขึ้นไป แต่ว่านั่นแหละสำคัญที่สุดคือคุณต้องฟื้น ulti ให้ทันนะครับผม ส่วนการอัพพรสวรรค์ใน 2 สายเนี่ยครับ การอัพพรสวรรค์ของ support เนี่ยครับเราจะเน้นในส่วนของท่าไม้ตายเป็นหลักเนาะ เพราะว่าท่าไม้ตายมันมีไว้ buff นะครับ skill ธาตุมีไว้แปะธาตุเฉยๆ แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณเอาไปปั้นเป็น on field driver เนี่ย หรือว่า จะเรียกว่าอะไรดี สาย damage สาย Mona ยืนตีเราก็อาจจะต้องอัพโจมตีปกติไปด้วยนะครับ เพื่อเพิ่ม damage ให้กับทีม แล้วก็อัพ skill ธาตุขึ้นมาด้วย แต่ที่แน่ๆ ulti ต้องอัพเยอะๆครับ ในส่วนของอาวุธนะครับผมถ้าเกิดว่าคุณเป็นสาย on field driver นะครับ ซึ่งอันนี้ผมอิงจาก Mona ในทีมชาร์จไฟฟ้านะ เพราะว่ามันจะได้รีดประสิทธิภาพของ Mona ได้ค่อนข้างดีนะครับ ซึ่ง damage ตรงนี้เนี่ยผมอิงจากทีมชาร์จไฟฟ้านะครับผมนะอาวุธที่สามารถ craft ได้เนี่ยก็ยังสามารถใช้ได้อยู่นะครับ คือในส่วนของฮาคุชินริงที่ damage ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะครับ เทียบกับอาวุธ5ดาวเนี่ยมันต่างกัน 30%เองหรือเปล่าวะจริงๆมันก็เยอะนะเว้ย แต่เป็นว่าถ้าเกิดว่าคุณไม่มีทางเลือกเนี่ย คุณไม่มี Dawning Force คุณไม่มีแบบวิซิตอะไรเงี้ยครับ คุณก็สามารถใช้อาวุธเมืองอินาซึมะได้นะครับ ซึ่งเป็นอาวุธ craft แต่ว่า มันจะใช้ได้เฉพาะทีมชาร์จไฟฟ้านะครับ ยกเว้นทีมชาร์จจันทรานะ ส่วนอาวุธสาย support นะครับ มันจะมีเงื่อนไขการใช้งานอยู่นิดนึง ในส่วนของทีมที่เราไม่ได้ใช้ ATK เนี่ย ผมจะแนะนำเป็นในส่วนของ Prototype Ember นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าในทีมของเรามีตัวละคร Main DPS ที่ใช้พลังโจมตีใช้ ATK อะไรเงี้ย เราจะไปใส่ TTDS แทนนะครับ หรือถ้าเกิดคุณเอาไปใส่ในทีมชาร์จไฟฟ้าฮาคุชินลิงก็ไม่แย่นะครับ แล้วก็สุดท้ายคือฟาโวในกรณีที่ในทีมเราขาดพลังงาน เราก็จะเอา Mona ไปใส่ฟาโวได้นะครับผมเราจะใส่อาวุธอยู่ประมาณนี้ซึ่งผมขอไม่เทียบความต่าง damage เพราะว่ามันใช้คนละกรณีกันนะครับผมส่วน Artifact นะครับผมเราจะใช้หลักๆเนี่ยอยู่ 2 เซตกันซะส่วนใหญ่ก็คือในส่วนของ4 Noblesse กับ4 Tenacity อันนี้เนี่ยจะเอาไว้ buff พลังโจมตีให้กับเพื่อนทั้งทีมนะครับแต่ว่า ถ้าเกิดว่าในทีมไม่ได้ใช้พลังโจมตีเลยเนี่ยก็ต้องดูว่าเราใช้อะไรนะครับ เช่นในทีมใช้ชำนาญธาตุไหมถ้าใช้เราก็ไปใส่ Instruct นะครับ ถ้าไม่ได้ใช้ทั้งชำนาญธาตุไม่ได้ใช้ทั้ง Noblesse เลยก็ไปใส่ 4 Song of Depart นะครับ แต่คุณต้องถือ Prototype Ember นะครับผมไม่งั้นมันจะไม่ทำงาน ซึ่ง Song of Depart เนี่ยมันจะเป็นตัว buff damage แบบคือมัน buff ไม่เหมือนชาวบ้านนะครับผม ส่วนออฟหลักออฟรองของ artifact ครับออฟหลักที่ผมแนะนำที่สุดของนาฬิกาจะเป็นในส่วนของฟื้นพลังงานนะครับแต่ถ้าเกิดว่าที่ใช้ได้เหมือนกันเนี่ยก็คือในส่วนของพลังโจมตีเปอร์เซ็นต์ถ้าฟื้นฟูของคุณมันพอแล้วนะ แล้วก็บนน้ำดีกว่าพลังโจมตีเปอร์เซ็นต์นะครับในส่วนของหัวเนี่ยก็จะเป็นอัตราคีหรือความแรงคีขึ้นอยู่กับว่าเราขาดอะไร ส่วนออฟรองนะครับสำคัญที่สุดคือค่าฟื้นพลังงานเพราะว่าคุณต้องฟื้น ulti ให้ทัน รองลงมาก็จะเป็น cri นะครับแล้วก็พวกพลังโจมตีเปอร์เซ็นต์แล้วก็ชำนาญธาตุนะครับผมต่อมาคือในส่วนของการจัดทีมนะครับผม Mona ในสาย support เนี่ยจะจัดได้เยอะกว่านี้มากๆนะครับแต่ผมทำตัวอย่างเอาไว้ให้ 10 ทีม ซึ่งทีมที่แรงที่สุดของโมรานีที่ใส่คู่กับ Mona เนี่ยก็จะเป็นทีมนี้นะครับที่ประกอบไปด้วยโมรานีมาเวกะซูโคส Mona นั่นเองนะครับซึ่งทำ DPS ได้ถึง 109,000 เลยนะครับไม่แย่เลย แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้อยากเล่นกับโมรานีคุณเอาไปเล่นกับอเล็กชิโนได้ไหมได้นะครับผมและทีมที่แรงที่สุดของอเล็กชิโนคือทีมนี้ครับประกอบไปด้วยอเล็กชิโน Mona ฟิชแล้วก็ซีโรเนนนะครับแต่ Mona นี้ควรจะ C1 นะเพราะว่ามันจะทำให้ระเหยแรงขึ้นมากนะครับผมซึ่งก็ใครอยากจะเล่นดูลิน main DPS ก็เล่นได้นะครับแต่จริงๆแล้วทีมนี้ถ้าเกิดคนเอา Mona มา on field อาจจะแรงกว่านะแต่นี้ก็ได้ 94,000เลยนะครับ DPS ถือว่าไม่แย่เลยส่วน Mona ใน on field ผม test ไว้ให้3ทีมนะครับผม ก็คือเป็นทีม Mona ที่เป็น Arcanation <laughs> ใช้คำนี้ Arcanational นะครับผมเป็นทีม แก๊งแม่มด 2 ตัวแล้วก็เป็น Nation นั่นเองก็คือมีเบเนตเซียงหลิงนะครับ damage ของทีมนี้เนี่ยจริงๆแล้วไม่ได้สูงขนาดนั้นนะครับอยู่ที่ DPS อยู่ประมาณ 50,000 นะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณมีกลุ่มดาวอยู่บ้างเนี่ยก็จะช่วยให้ damage มันสูงขึ้นนะครับหรือว่าคุณปั้นเซียงหลิงได้ดีแบบเซียงหลิงของผมเนี่ยอาจจะไม่ได้ดีเวอร์หรอกแต่มันก็ปั่น 6-7 หมื่นนะครับมันก็ถือว่าDPS สูงกว่าที่คุณเห็นในนี้แล้วกันใช้คำนี้ส่วนใครจะเอาไปเล่นเป็น Mona บลูมก็เล่นได้เหมือนกันนะครับผมซึ่งคุณอาจจะเห็นว่า Mona มันดู damage แรงนะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย มันคือ damage ของมะเฟืองนะครับที่ผมเอาไปใส่ damage น้ำจริงๆของ Mona มีน้อยมากจริง damage ทุกคนในนี้น้อยหมดเลยนะครับมาจากมะเฟืองหมดเลยก็ว่าได้นะครับซึ่ง DPS อยู่ที่ 71,000 อันนี้คือกรณีที่มีมอน2ตัวนะครับแต่ว่าผมนับมะเฟืองระเบิดใส่ตัวเดียวแต่ว่าคือเวลา trigger มะเฟืองมัน trigger ทีละ2ตัวอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเป็นไปได้ก็ต้องเล่นกับมอนหมู่นะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณจะเล่นกับมอนเดี่ยวเนี่ย damage มันจะเหลือแค่ 44,000 นะซึ่งอันนี้เป็น DPS นะครับเป็น damage ต่อวินาทีนะไม่ใช่ damage ต่อฮิตนะครับผมเผื่อใครเข้าใจผิดผมเห็นหลายๆคลิปก่อนเนี่ยมีคนเข้าใจผิดเหมือนกันว่าคำนวณยังไงให้มันแรงขนาดนั้นเคยฉิงผมฟัน 13,000 เอง มันคือ DPS นะครับผม damage ต่อวินาทีของทั้งทีมนะไม่ใช่ damage ต่อฮิตนะครับผมแล้วก็ Mona freeze นะครับผมก็พอเล่นได้เหมือนกัน DPS อยู่ที่ 68,000 นะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยก็ไม่ค่อยแนะนำครับผมทีม Mona ที่เป็น Mona ยืนสนามเนี่ยมันยังเบาอยู่ยกเว้นว่าคุณมีสัก C6 อะไรแบบนี้ก็อาจจะพอเล่นได้นะครับถูไถ และนี่ก็คือทั้งหมดของ Full Guide Mona นะครับผมนะซึ่งก็ต้องบอกตามตรงนะว่า Mona ถูกปรับมาเนี่ยมันดีขึ้นระดับหนึ่งเลยนะครับแต่ถามว่ามันดีเท่าฟุรินะไหมอ่ะพูดตามตรงว่ามันก็ยังไม่เท่านะครับถ้ามองในภาพรวมแต่ว่า อย่างน้อยเนี่ยมันเก่งขึ้นมาในระดับที่น่าใช้ขึ้นเยอะนะครับโดยเฉพาะถ้าเกิดใครมีดูลินนะครับสองคู่นี้จะไปกันบ่อยมากๆเอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าเห็นคลิปนี้มีประโยชน์เนี่ยอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยแล้วกันครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปนี้ก็จะจบครับขอบคุณสมาชิกทุกคนที่สมัครกันเข้ามาด้วยสำหรับวันนี้เนี่ยผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของผมนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับผมบ๊ายบายครับ